ติง ติงติงติง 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 มาบอกกับพระราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติงติงติง ติงติงติง
ไปบอกกับสุมายาว่าพระราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ได้ติงติงติง ติงติงติงเฮ้ยบูม
อะไร
เอาทำกันหมดแล้วน่ะ
ก็ทำไปสิ
เอ้าบูมต้องทำด้วย
เพราะเต่าเป็นโจ๊กเต่าก็ทำได้เป็นพระเอกเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอกมันเสียมากมันน่าเกลียดนะเนี่ย
มันเสียมากตรงไหนแล้วเป็นพระเอกที่ทำน่ารักจะตายเนี่ย
ไม่ทำ
จะทำหรือไม่ทำ
ไม่ทำ
ต้องทำไว้นะต้องทำไว้
ทำไม
เอ้าต้องทำไว้เนี่ยอ่ะอยากให้น้องบูมทำขอเสียงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดู
เป็นไงเหรอ
มันต้องกดดันกันหน่อย
เดี๋ยวดูติงติงติง
นิดเดียวนะ
ติงติงติง
ตายแล้วไม่เคยทำด้วย
ติงติงติง มาบอกกับสุมายาว่าพระราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ติงติงติง ติงติง
อะไรก็เริ่ม
ติง
สิงเน็ตสิงเน็ตสิงเน็ต
ซ้อมครับ
ไปบอกกับพระราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ได้ติงติงติง ติง
มีควงมีควง
ติง ติงติง ติงติงติงเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าติงติงติง ติงติงติง
โอ้ยหนูนี่ขี้อายมากเลย
โอ้โหต่อทำไม่ได้เผลอแป๊บเดียวผิวก็เต่าอีก
นิดเดียวแล้วเนี่ย
นิดเดียวโอ้โหมีควงด้วย
กลับไปหรือยัง
ยังเลยพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
มาบอกกับพระราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับสุมายาว่าพระราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ได้มาบอกกับสุมายาว่าพระราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับพระราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
มาบอกกับพระราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับสุมายาว่าพระราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
มาบอกกับสุมายาว่าพระราชามาขอกระเด้า
ใครขอนะ
เขาไม่ได้ขอหรอกเต่าขอเอง
ทะลึ่ง
ร้อยหนึ่งใครบอกพระองค์ให้
เร็วเร็ว
เดี๋ยวมา มาบอกกับพระราชาว่าสุมายามาขอชักว่าว
เฮ้ย ทะลึ่งเลยเนี่ยพูดอะไรอย่างนี้
อยากกินนึกพระเจ้าค่ะชักว่าวจุฬาที่ท้องสนามหลวงนู่น
ตกใจมาเลยนี่กูสั่งว่าอะไร
ทำไมพระเจ้าค่ะ
ให้ไล่นางกลับไปแล้วทำไมไม่กลับไปอีก
โอ้โหกระหม่อมได้ทำตามที่พระองค์สั่งมาเมื่อกี้เลย
แน่ใจนะ
แน่ใจพระเจ้าค่ะ
ไปบอกเขาว่าอะไร
บอกว่าพระองค์ไม่อยู่
แล้วไปไหน
อยู่ข้างใน
โถ่บ้า
เลยพูดผิดตรงไหนเนี่ย
นี่โง่จริงเลย
จ๊ะเอ๋
สุมายา
เพคะ
มานี่สิ
ทำไมเพคะ
เจ้าก็รู้ดีว่าตอนนี้น่ะ
คิดอะไรกับเขาหรือเปล่าอ่ะ
จับนิดจับหน่อย
คนเนี่ยไม่ใช่บุ้ง
มาจับเขาอ่ะ
นี่ เจ้า
น้องเจ็ดไปซื้อกับเขาแน่ๆเลยอ่ะ
สุมายา
ถีบสักทีนึงอะ
พี่ขอโทษมาเนี่ย
จับนิดจับหน่อยไม่ได้เลย
สุมายา
ทำไม
พี่อารมณ์ไม่ดีเจ้าก็รู้ดี ยังกล้ามาหาพี่อีก ไม่อยากเจรจา สนทนาใครทั้งนั้นมาทางไหนกลับไปทาง เจ้ามาซะไป
ไป
แหม ก็ที่มาเนี่ยมันก็มีเรื่องจะมาปรึกษาแต่ว่าเป็นผู้หญิงอะฉันจะพูดได้ยังไงฉันก็อายใช่ไหมว่าฉันน่ะรักพี่อยากได้พี่เป็นผัว
บ้า
โอ้
เงาหัวจะขาดรู้ตัวไหม พี่คงรักเจ้าไม่ได้ ทำมากกว่านี้เนี่ย พี่ให้เจ้าไม่ได้แน่นอนถ้าไม่อยากตายเร่งใส่หัวไปซะหากพูดจาไม่รู้ฟังจะให้ราชมัน ลงไว้เจ้าแบบนี้ไป
ไปกลับไปเลย
เชฟอะ
แหม
คุณชอบไหมคะไหมคะ
เออจริงๆ
นี่
ผู้ชาย
ไม่กลัวใช่ไหม
ชอบ
ออกไปเลย
ไหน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 ลองให้ใจบอกหน่อยเถิดนะ
เงาหัวจะขาด
เชฟมา เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
แหม นี่คนหรือกระสือเนี่ย
หน้าผากนอกน้อยบอกว่าขาคุณคงรู้ดี
ผลักมาแล้วนะ
รักน้องจริงนะเดี๋ยวทิ้งน้องนะ เชฟมา
ไป
น่ารักไหมพี่เชฟ
โอ้พระเจ้าค่ะจะมาเป็นเรื่องจะมาบอก
ไม่อยากบอก
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เชฟปะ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 ไม่เล่นไม่เล่นนะเขาหน้ากรอบ
จะกลับหรือไม่กลับ
รีบมาสู่ขอ
จะหยุดหรือไม่หยุด
ขอเพียงนะเดียวเท่านั้นละ
ไม่หยุดใช่ไหม ออกไปซะ
บอกว่า I love you you know love me I am sorry very much
แปลว่าอะไรวะ
อ่ะ
ไม่รู้นะ
ผมก็ไม่รู้
เก่งภาษาอังกฤษมาด้วยนะ
I love you you know love me I am sorry very much ก็แปลว่าฉันหิวข้าวไง
ฮะมันใช่เหรอ
เออ เออเด็กยังรู้เลยบอกมั่วแล้ว
แปลว่าอะไร อ่ะ
ไม่มีใครรู้
I love you you know love me I am sorry very much ถ้าอดิเทพ ยังไม่สันทัดเดี๋ยวพี่จะหัดสอนให้ ถ้าหากน้องบูมจะเชฟพบพระ รับรองบูมจะ ติดใจ
แม่สงสัยมีของดีนะ
ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ
อย่ามาพูดเล่นรวบรัดมาชอสวนสัตว์สู่สา
เซ็กซี่ปะล่ะ
อยากเป็นสะใภ้พ่อปัญญา
ก็ใช่อะดิ
โธ่เอ๋ยจะมา กันใหญ่
ทำไมอะ
อยากเปิดหัวใจ ไขกุญแจ ต้องเข้าทางแม่ ดวงใจ
ไม่สนทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
สุมายา
ถามให้รักให้ตื้อจริงๆวางตัวแล้วค่ะ
เล่าเล่าหรือนะ ออกไป ออกไปอยู่ตรงนี้เอง
ระวังตัวแล้วค่ะ
เราเล่นใส่หัวไปซะ หากจะไม่อยากตายพี่ไม่ชอบคือไม่ชอบอย่ามาเล่าหรือพี่พูดจาไม่รู้ฟังเร่งกลับไปซะสุมายา
ไม่ใช่ฉันพูดไม่รู้เรื่องฉันเนี่ยพูดรู้เรื่องผู้ชายไม่รักฉันเข้าใจ แต่อีนี่สิ
ฮะ
ไม่พูดไม่รู้เรื่อง เป็นไง พากูมาเจ็บตัวแล้วไงอีแจ๊คพูดแล้วยังแลบลิ้นใส่กูเหรอ
ใจเย็นนะโจ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
จำไว้นะเพคะ วันนี้ไม่รักไม่เป็นไร ถ้าหม่อมฉันเจ็บสักวันพระองค์จะต้องเจ็บหม่อมฉัน ไปกลับบ้าน
อย่าไปสนใจเลยก็อย่างนี้แหละ ไร้สาระ
ค่ะ
สำคัญที่สุดมันท้องพระโรงเตรียมที่ให้ดีเพราะวันนี้เราจะไปที่นั่น
อยากกินมากเลยพระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
รีบไปซะ